สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูก็อยู่ที่ตลาดที่โพธารามนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมาหาของกินนะคะ หลังจากที่มันมีพลุด้วยนะคะ แล้วพวกเราไปกันเลยค่ะ แต่บอกว่าที่นี่มีหนังด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปตรงที่มังกรตรงนั้นเลยนะคะ
เคยเห็นแบบนี้ไง
ตลาดเราจะไปกันเลยนะคะ เราไปกันเลยค่ะ
มาให้กับพี่น้องประชาชนชาวโพธารามอย่างแน่นอน วันนี้ อดีตนายกเทศมนตรีเมืองโพธารามขณะนี้ท่านดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาก็คือท่านนายกสวัสดิ์จังพานิช และท่านนายกสายันจังพานิช นายกเทศมนตรีเมืองโพธารามได้มอบสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนชาวโพธารามครับ ขณะนี้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเสร็จเรียบร้อยก็จะขึ้นเสาดอกเหมยเป็น เสาแรก เสาที่น่ากลัวที่สุดก็จะอยู่ใกล้เสาดอกเหมย ในดอกเหมยนั้นก็จะต้องมี แบงค์สีเทา ขณะนี้ สองทุ่ม 10 นาทีก็ถือว่าเวลาที่ท่านรอคอยรำวงย้อนยุคก็ ใกล้ๆจะมาถึงแล้วครับ มังกรก็คงสิงโตก็คงจะใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที เพราะท่านนายกบอกว่าเอาแบบกระชับกระชับ โอ้ดูนี่มันตีกลองแล้วมันก็เต้นไปด้วยแล้วมันจะเสร็จตอนไหนวะ อ๋อมีคนบอกว่ามันต้องเป็นไป step step แบบช้าๆ slow slow แบบมีกินก่อน ถ้ามันเต้นอ่อนช้อยอีกรอบหนึ่งเราจะให้มันลงครับ เราไม่อยากดูมันเต้นครับ เราอยากจะดูมังกรครับ เราอยากจะดูสิงโตครับ เด็กๆบอกแล้วมันจะจบไหมเนี่ย ก็มึงส่ายเอวอยู่นั่นแหละ อ๋อมันต้องช้าๆขึ้นไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเออโอ้โหนี่ โอ้ย โอ้โหไป ดียว6 7 8 9เลย นี่ด้วยความโมโห มัวแต่ตีช้างอยู่นั่นแหละ เอ้ยโอ้โหนี่กลับตัวด้วย โอ้โหแล้วท่านไม่ปรบมือดังๆนะครับ โอ้มันหวาดเสียวขนาดนี้ โอ้ดีใจสิงโตบอกได้มาอยู่ริมเขื่อนแม่น้ำแม่กลองอย่างนี้เย็นสบายสบาย โอ้โหดูดิ สิงโตอย่านอนนะ เล่นทีเดียวจบเลย ตัดสินใจดีๆนับ1 2 3แบงค์อยู่ข้างหน้ารวบดีๆรวบช้าๆไม่ต้องรีบเอาไว้แน่นอน ตัดสินใจแล้วมึงจะไป กระโดดตอนไหนวะ หรือ6 โมงเช้า อ๋อแปะยิ้มไปแล้วครับแปะยิ้มไปนู่นเลย แปะยิ้มขึ้นไปกอดแล้วบนเสาดอกเหมยสุดท้ายครับ มีแบงค์โอ้โห นึกว่าจะตกเสียแล้วโถ่ไม่เป็นแล้วขึ้นไปทำไม อ๋อไปบอกว่าสิงโตมึงมาเร็วๆ
ตอนนี้นะคะ อยู่โซนเจ้าสิงโตชอบตีแล้วนะคะ เราจะไปโซนอาหารกันเลยนะคะพวกเราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ก่อนที่พวกเราจะไปหาอาหารกินนะคะ เราก็จะไป ทำกิจกรรมให้อาหารกระต่ายกันก่อนนะคะ เราไปให้อาหารกระต่ายกันค่ะ เราไปทางไหนได้ไหม
ไปดูทางนู้นก่อน เฮ้ย เข้าไปเลยเหรอ หันมาทางนั้นเหรอ เฮ้ย
คะ ป้าคะว่าแต่ทำไม กระต่ายถึงชอบดมอะ ตอนนี้นะคะเราก็กินอะไรไปที่เรียบร้อยโดยที่เราไม่ได้รีวิวเลยนะคะ เพราะได้จับเพลินกับกระต่าย เพราะว่ามันไม่รู้ว่ามันมาดมหนูทำไม ตอนนี้หนูก็อิ่มแล้วค่ะ สิ่งที่เราซื้อมาคือไอศครีม1ไข่นกกระทา2โค้ก3ข้าวหมกไก่4นะคะ 4 อย่าง
ไปดูนะครับ